สวัสดีครับ Easy to Fit นะครับกับโค้ชเป้ง ถึงผมจะเป็นคนแนะนำให้ทำท่า plank เพื่อไม่ให้พุงป่องก็ตาม แต่วันนี้ผมจะมาขอบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องฝึก plank ก็ได้ครับ เพราะว่าปกติเวลาเรา plank เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือ การเกร็งลำตัวให้ตัวตรง ซึ่งถ้า เราฝึกวิดพื้นเป็นประจำเนี่ย ตัวเราจะตรงอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องมาฝึก plank อีก ฉะนั้นการฝึกวิดพื้นเนี่ยนอกนอกจากจะได้ กล้ามท้องไปด้วยได้หน้าอกได้ได้หัวไหล่ได้หลังแขนอีกก็จะเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ โดยปกติความจริงเราไม่ต้องฝึก plank เนี่ย เราก็สามารถ แข็งแรงได้หน้าท้องแข็งแรงได้ อ่า คือจริงๆเราฝึกวิดพื้นทุกวันก็เพียงพอแล้วครับกับหน้าท้องของเราครับ
ดูเหมือนจะกำลังจะตกเลย